สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ ขโมยหรือคนโลภ หรือคนขี้เมา หรือคนชอบนินทาว่าร้าย หรือคนฉ้อฉล จะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าหรือ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่ หก ข้อที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ได้บอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าคนชั่วจะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า อย่าหลงผิดเลย ไม่ว่าคนผิดศีลธรรมทางเพศ หรือคนกราบไหว้รูปเคารพ หรือคนคบชู้ หรือผู้ชายขายตัว หรือคนรักร่วมเพศ หรือขโมย หรือคนโลภ หรือคนขี้เมา หรือคนชอบนินทาว่าร้าย หรือคนฉ้อฉล จะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า และพวกท่านบางคนเคยเป็นเช่นนั้น แต่ท่านได้รับการล้าง ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ และได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา เปาโลไม่ได้กำลังพูดถึงความประพฤติของแต่ละคน แต่กำลังพูดถึงตัวตน หรืออัตลักษณ์ของวิญญาณของคริสเตียนก่อนรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ และหลังจากรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว บางคนในพวกท่านก็เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อน หมายความว่าตัวตนแท้จริงคือวิญญาณของท่านก่อนเชื่อพระเจ้าเป็นอย่างนั้นมาก่อน ตอนนี้ท่านรับเชื่อแล้ว เป็นคริสเตียนแล้ว ท่านได้รับการล้างชำระให้บริสุทธิ์ และนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว นี่คือฐานะถาวรนิรันดร์ของตัวตนแท้จริงทางฝ่ายวิญญาณของท่าน ตัวอย่างความแตกต่างที่สำคัญของผู้ไม่เชื่อกับคริสเตียนผู้เชื่อ เช่น คนขี้เมา ตามที่เปาโลใช้หมายถึงคนที่ยังไม่เชื่อ ผู้ซึ่งตัวตนทางวิญญาณเป็นบาป แต่คริสเตียนที่ยังต่อสู้กับการติดสุรา หมายถึงบุตรของพระเจ้าที่มีการต่อสู้กับกิเลสตัณหาฝ่ายเนื้อหนัง แต่ตัวตนทางวิญญาณยังคงเป็นผู้ชอบธรรมในพระคริสต์ สองสิ่งนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง อันหนึ่งเป็นอัตลักษณ์ทางวิญญาณของคนที่ตายในอาดัม แต่อีกอันเป็นผู้เชื่อที่มีชีวิตในพระคริสต์ ข่าวประเสริฐที่แท้จริง การเสียสละของพระเยซูครอบคลุมบาปทั้งหมด รวมถึงการพลาดพลั้ง ล้มเหลว หรือความอ่อนแอของเรา ในพระธรรมฮีบรูบทที่ แปด ข้อที่ สิบสอง พระเจ้าตรัสว่า เราจะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อที่ สิบสี่ ได้บอกว่า โดยเครื่องถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ทรงกระทำให้บรรดาผู้ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ สมบูรณ์ตลอดไป ท่านไม่ได้รับการอภัยเพียงบางส่วน แต่ท่านได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์ และเป็นผู้ชอบธรรมอย่างถาวรในพระองค์ สงครามฝ่ายวิญญาณ ศัตรูของเรากล่าวหาเราทั้งกลางวันและกลางคืน ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบ มารกระซิบว่า เจ้าทำบาปอีกแล้ว เจ้าคงไม่ได้รอดแน่ แต่ความจริงคือการต่อสู้กับบาปไม่ใช่หลักฐานว่าท่านไม่ได้รับความรอด คริสเตียนทุกคนล้วนมีการต่อสู้กับบาป บางคนต่อสู้กับความเย่อหยิ่ง ความริษยา ราคะ หรือความขมขื่น ความโลภ ความโกรธ พระเจ้าไม่ตกใจ พระองค์เป็นพระบิดาไม่ใช่ผู้กล่าวโทษ มีเพียงสองประเภทของคนบนโลกนี้เท่านั้น คือผู้ที่อยู่ในอาดัม และผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ และเมื่อท่านอยู่ในพระคริสต์แล้ว ท่านได้รับการอภัยโดยสมบูรณ์ เป็นผู้ชอบธรรม และปลอดภัยในพระองค์ตลอดไป หากท่านได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงถูกตรึงสิ้นพระชนม์ ถูกฝัง และเป็นขึ้นจากความตาย และเปิดใจรับพระองค์ ท่านก็อยู่ในพระคริสต์ตลอดไป และไม่มีสิ่งใดพรากท่านจากพระองค์ได้ พระเจ้าอวยพระพรครับ